สวัสดีครับ รวมเพจ Facebook 2 เพจเข้าด้วยกันทำให้ยอดไลค์แฟนเพจเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ แต่มีเงื่อนไข รวมไปถึงขั้นตอนเข้าสู่หน้านี้ได้อย่างไร จะอธิบาย อย่างละเอียดก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตาม 107 เคล็ดลับออนไลน์ ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆนะครับทำความเข้าใจ เนื้อหาเพจต้องสอดคล้องกัน เช่น เพจที่ 1 สอนออนไลน์ เพจที่ 2 เกี่ยวกับทักษะโซเชียลพื้นฐาน จัดว่าอยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน แบบนี้จึงสามารถนำมารวมกันได้นะครับ แต่ถ้า เพจที่ 1 สอนออนไลน์ เพจที่ 2 ขายรถยนต์ รวมกันแบบนี้ โดนบล็อกทั้ง 2 เพจนะครับ เงื่อนไขนี้สำคัญมากนะ อ่านตรงนี้ให้ชัดเจนนะครับ สิ่งที่ต้องจดจำผมกล่าวสรุปแล้วเมื่อกี้นะครับ แล้วเขาบอกว่าการผสมผสานไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้นะ ในส่วนขั้นตอนการกดเข้ามาหน้านี้ โอเค เริ่มไปพร้อมๆกันนะครับ หน้าตาคือ Facebook 2021 ช่วงท้ายปี 2020 เวอร์ชันนี้ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่คงไม่เปลี่ยนไปเยอะมากกว่านี้นะครับ ใครที่ เข้ามาดูถ้าคลิปนี้มันเก่าไปแล้ว ใครเข้ามาดูก็ พลิกแพลงนะครับ เข้ามาที่เพจหลักแล้วคุณผู้ชมสังเกตฝั่งซ้ายมือนะครับ แถบบริเวณนี้ เลื่อนมาที่ด้านล่างการตั้งค่านะครับ เข้ามาแล้ว สังเกต คุณผู้ชมเลื่อนลงไปด้านล่างเลยนะครับ คุณจะเจอคำว่า รวมเพจที่ซ้ำกันหัวข้อนี้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ รวมเพจที่ซ้ำกัน จากนั้นใส่รหัสคลิกช่องตรงนี้นะครับ บริเวณเลือกเพจ2เพจที่ต้องการผสมผสานกัน คลิกช่องว่างครับ แล้ว พิมพ์ชื่อ แล้วเพจที่ต้องการผสมผสานกันอีกหนึ่งเพจ พิมพ์ได้เลยนะครับ คำขึ้นต้น ผมไม่มีเพจที่ต้องการรวมนะครับสำหรับใครที่ต้องการรวมก็ ทดลองรวมเพจ แล้วได้ความยังไงคอมเมนต์มาบอกด้วยแล้วกันนะครับ ส่งคุณมาถึงตรงนี้ก็น่าจะทำได้กันทุกคนนะครับ ใครที่จำเป็นต้องรวมเพจที่มีเนื้อหาใกล้เคียงกัน ข้อดีคือเพิ่มยอดไลค์เพจ และทำให้คุณโพสต์ครั้งเดียว โดยไม่ต้องโพสต์ในหลายเพจ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ